Shock Podcast เล่าไป หลอนไป ตอน ผีสาวชุดไทยในปราสาทขอม เล่าโดย หมอน สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับชาวช็อคทุกท่าน กลับเข้าสู่รายการ Shock Podcast เล่าไป หลอนไป อีกครั้งนะคะ ค่ำคืนนี้หมอนยังคงอยู่กับคุณผู้ฟัง พร้อมกับเรื่องเล่าที่ถูกส่งเข้ามาทางอีเมลของรายการค่ะ เคยรู้สึกไหมคะ ว่าสถานที่บางแห่ง แม้จะงดงาม และเต็มไปด้วยคุณค่าทางประวัติศาสตร์ แต่กลับแฝงด้วยพลังงานบางอย่าง ความรู้สึกโศกเศร้า อ้างว้าง ที่กาลเวลาก็ไม่สามารถลบเลือนได้ เรื่องราวในค่ำคืนนี้ถูกส่งมาจากคุณผู้ฟังทางบ้านท่านหนึ่ง เขาใช้นามแฝงว่า คุณตรีค่ะ คุณตรีเล่าถึงประสบการณ์ที่เขาและเพื่อนๆ ได้ไปพบเจอมา ณ ปราสาทขอมโบราณแห่งหนึ่ง ในจังหวัดแถบอีสานใต้ เรื่องราวที่จะทำให้มุมมองของคุณต่อโบราณสถานอาจจะเปลี่ยนไปตลอดกาลถ้าพร้อมแล้วก็ขยับเข้ามาใกล้ๆ ปิดไฟแล้วมาหลอนไปพร้อมกันเลยค่ะ คุณตรีเริ่มต้นจดหมายของเขาว่า เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณ 5 ปีก่อนครับ สมัยที่ผมยังเรียนอยู่มหาวิทยาลัยปี 3 คณะโบราณคดี ด้วยความที่เรียนสายนี้ ผมกับเพื่อนๆในกลุ่มอีก 3 คน คือไอ้เก่ง ไอ้ภพ และเม เราจึงชอบเดินทางไปสำรวจโบราณสถานต่างๆ ด้วยกันเสมอ ทริปนั้นเป้าหมายของเราคือ ปราสาทตาหิน นามสมมุติ เป็นปราสาทของเก่าแก่ที่ไม่ได้มีชื่อเสียงโด่งดังเท่านครวัดนครธม ตั้งอยู่นอกตัวอำเภอของจังหวัดบุรีรัมย์ต้องขับรถลึกเข้าไปในเส้นทางที่ค่อนข้างเปลี่ยวพอสมควร พวกเราไปถึงที่นั่นก็ช่วงบ่ายแก่ๆแล้วครับ แดดร่มลมตกพอดี บรรยากาศที่นั่นมันทั้งสวยงามและวังเวงในเวลาเดียวกัน ตัวปราสาทสร้างจากหินทรายสีแดงฉาน มีตะไคร่น้ำจับเขียวครึ้ม บ่งบอกถึงความเก่าแก่ รอบๆ เป็นป่าโปร่ง มีต้นไม้ใหญ่ขึ้นแซมประพราย นักท่องเที่ยวแทบไม่มีเลย มีแค่พวกเรา 4 คนเท่านั้น ไอ้เก่งกับไอ้ภพก็ตื่นเต้นตามประสาครับ ถ่ายรูปกันสนุกสนาน ส่วนเมย์ที่ดูจะมีเซนส์เรื่องพวกนี้มากที่สุดในกลุ่ม เธอกลับเงียบไป เธอเดินไปลูบที่ทับหลังของปราสาทองค์ประธาน แล้วพูดขึ้นมาลอยๆว่า ที่นี่มันรู้สึกเศร้าๆเนอะ เหมือนมีคนร้องไห้อยู่ตลอดเวลา ผมเองก็รู้สึกเย็นวาบที่สันหลังแปลกๆ เหมือนมีคนจ้องมองเราอยู่ตลอดเวลาจากมุมมืดของปราสาท แต่ก็พยายามปัดความคิดนั้นทิ้งไป เพราะกลัวจะโดนไอ้เก่งล้อว่าปอดแหก เวลาผ่านไปจนเกือบจะ5 โมงเย็น ฟ้าเริ่มเปลี่ยนเป็นสีส้มปนม่วง พวกเราตั้งใจว่าจะกลับกันแล้ว แต่จู่ๆก็ได้ยินเสียงบางอย่างครับ เป็นเสียงเหมือนเครื่องดนตรีไทย คล้ายเสียงระนาดเอก แต่ดังแหว่วมาเบาๆ จากใจกลางปราสาทประธานที่พวกเราเพิ่งเดินออกมา ตอนแรกไอ้เก่งบอกว่าคงเป็นเสียงจากงานวัดแถวนี้ แต่ผมกับเมย์มองหน้ากัน เพราะทำนองมันเศร้าและวังเวงเกินกว่าจะเป็นเพลงที่ใช้ในงานรื่นเริง ด้วยความคึกคะนองและอยากรู้อยากเห็น เราสี่คนจึงตัดสินใจเดินกลับเข้าไปในปราสาทประธานอีกครั้ง ซึ่งเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดที่สุดในชีวิต ยิ่งเดินเข้าไปใกล้ เสียงระนาดยิ่งชัดขึ้น ชัดจนเรามั่นใจว่ามันดังมาจากข้างในนี้จริง ๆ ภายในปราสาทประธานที่ควรจะมืดมิด กลับมีแสงสลัวหลัวราวกับแสงเทียนส่องออกมาจากห้องครบพครึหรือห้องชั้นในสุด และภาพที่พวกเราเห็นทำให้ทั้งสี่คนตัวแข็งทื่อราวกับถูกสาปกลางห้องนั้นพวกเราเห็นร่างของผู้หญิงคนหนึ่งครับ เธออยู่ในชุดไทยโบราณ สวมสบายสีกลีบบัว นุ่งโจงกระเบนสีหมากสุก ผมยาวสลวย เกล้าเป็นมวย ประดับด้วยดอกไม้สีขาว ใบหน้าของเธองดงามหมดจด แต่ดวงตากลับเต็มไปด้วยความทุกข์ระทมอย่างหาที่เปรียบเทียบไม่ได้ เธอกำลังร่ายรำอย่างเชื่องช้า อ่อนช้อย แต่ทุกท่วงท่าเหมือนช่างดูดเจ็บปวด และอ้างว้าง ที่น่ากลัวที่สุดคือ เท้าของเธอไม่ได้แตะพื้นครับ เธอลอยอยู่เหนือพื้นหินทรายที่เย็นเฉียบนั้นเล็กน้อย ไม่มีใครพูดอะไรออกมาแม้แต่คำเดียว เราสี่คนเหมือนถูกสะกดให้ยืนดูภาพนั้นอยู่ตรงหน้า เสียงระนาดที่ได้ยินก็ไม่ได้มาจากเครื่องดนตรีชิ้นไหนเลย แต่มันดังอยู่ในหัวของพวกเราทุกคน ทันใดนั้น ผู้หญิงในชุดไทยคนนั้นก็หยุดรำ เธอค่อยๆหันหน้ามาทางพวกเรา ดวงตาสีดำขลับที่เต็มไปด้วยน้ำตาคู่นั้น จ้องลึกเข้ามาในตาของพวกเราทุกคน ก่อนที่ริมฝีปากบางซีดจะขยับพูดออกมา เป็นคำพูดที่ไม่ได้มีเสียงเล็ดลอดออกมา แต่กลับดังก้องกังวานอยู่ในโสตประสาท อยากกลับบ้าน สิ้นคำนั้น แสงสลัวในห้องก็ดับวูบลง พร้อมกับร่างของเธอที่หายไปในความมืด สติของพวกเราทุกคนกลับเข้าร่างพร้อมกัน วินาทีนั้นไม่มีใครคิดอะไรอีกแล้วครับ เราทั้งสี่คนหันหลังวิ่งสุดชีวิต วิ่งไม่คิดชีวิตออกจากปราสาทตาหินแห่งนั้น ไม่มีการหันกลับไปมองอีกเลย คุณตรีเล่าต่อว่า หลังจากหนีออกมาได้ พวกเขาก็รีบขับรถกลับเข้าที่พักทันที คืนนั้นไม่มีใครนอนหลับลง วันรุ่งขึ้นก่อนเดินทางกลับ พวกเขาได้แวะคุยกับหลวงตาที่วัดใกล้ๆกับปราสาทแห่งนั้น และสิ่งที่หลวงตาเล่าให้ฟัง ก็ทำให้จิ๊กซอว์ทั้งหมดสมบูรณ์ หลวงตาท่านเล่าว่า ตามตำนานที่คนเฒ่าคนแก่เล่าต่อกันมา สมัยที่อาณาจักรขอมและอยุธยายังมีการทำสงครามกัน ว่ากันว่ามีแม่หญิงชั้นสูงของอยุธยาคนหนึ่ง ถูกจับตัวมาที่ปราสาทแห่งนี้ เธอเป็นคนที่รักในศิลปะการร่ายรำ แต่ด้วยความตรอมใจที่ต้องพลัดพรากจากบ้านเกิดเมืองนอน และคนรัก ในที่สุดเธอก็สิ้นใจลงที่นี่ วิญญาณของเธอยังคงผูกพันอยู่กับสถานที่แห่งนี้ ร่ายรำด้วยความโศกเศร้า และเฝ้ารอวันที่จะได้กลับบ้านมานานหลายร้อยปี คุณตรีทิ้งท้ายจดหมายของเขาไว้ว่า ทุกวันนี้เขายังคงเดินทางไปสำรวจโบราณสถานอยู่ แต่เขาก็ไม่เคยลืมบทเรียนในวันนั้น ว่าทุกก้อนหิน ทุกภาพสลัก อาจมีเรื่องราวและความรู้สึกของใครบางคนซ่อนอยู่ และวิญญาณของแม่หญิงผู้น่าสงสารคนนั้น ก็อาจจะยังคงร่ายรำและรอคอยการกลับบ้านอยู่ที่ปราสาทขอมแห่งนั้นตลอดไป เป็นอย่างไรกันบ้างคะชาวช็อก กับเรื่องราวของคุณตรีในค่ำคืนนี้ บางทีสิ่งที่น่ากลัวที่สุดอาจไม่ใช่ความอาฆาตแค้น แต่เป็นความโศกเศร้าที่ถูกกักขังมาเนิ่นนานก็เป็นได้ หากมีโอกาสได้ไปเยี่ยมเยียนสถานที่เก่าแก่ครั้งหน้า อย่าลืมส่งใจระลึกถึงดวงวิญญาณที่อาจจะยังคงสถิตอยู่ณที่แห่งนั้นด้วยนะคะ สำหรับคืนนี้เวลาของ Shock Podcast ก็หมดลงแล้ว กลับมาพบกับหมอนและเรื่องเล่าไปหลอนไปได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับคืนนี้ ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ค่ะ